สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับต้นไม้มงคลนะคะที่มีชื่อว่าต้นสาริกาลิ้นเงินกันค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือต้นสาริกาลิ้นเงินค่ะ หรือเขามีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่า ต้นหัวใจเศรษฐี หรือไทรด่างรูปหัวใจ หรือที่เรียกกันนะคะว่าต้นสาริกาด่างค่ะ ต้นไม้มงคลต้นนี้นะคะ ในด้านของความเชื่อนั้นนะคะ แล้วก็ความเป็นมงคลนะคะ ตามความเชื่อก็เป็นไม้มงคลนะคะ ที่ช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภ โดยเฉพาะนะคะ ด้านการค้าขายค่ะ เป็นไม้ยืนต้นนะคะ เมื่อโตเต็มที่เนี่ยสามารถสูงได้ถึง เจ็ด เมตรเลยทีเดียวค่ะ เปลือกลำต้นของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณสีเทานะคะ สีเทาอมน้ำตาลค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีใบเนี่ยที่คล้ายกับแผ่นหนัง นี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ใบของเขาค่ะ จะคล้ายกับแผ่นหนัง ตรงกลางนะคะ เขาจะมีสีเขียว สีเขียวเข้มนะคะ ล้อมรอบ อยู่ด้าน ขอบใบของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นสีขาวอมเหลืองตลอดทั้งแผ่นค่ะ นี่ค่ะ พื้นฐานก็จะเป็นสีเขียวอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ ขอบขาว ขาวอมเหลืองค่ะ สีครีมนะคะ ประมาณนี้จะอยู่ด้านนอกใบค่ะ ใบเนี่ยก็ทรงรูปหัวใจนะคะ ก็เป็นไม้ มงคล ยอดนิยมเลยทีเดียวค่ะ หรือว่าที่เขาเรียกกันต้นไทรด่างประมาณนี้เขามีหลายชื่อค่ะ ว่าจะเป็นต้นไทรด่างนะคะ หรือหัวใจเศรษฐี หรือแม้แต่ที่เรียกกันก็คือต้นสาริกาลิ้นเงินค่ะ ต้นสาริกาลิ้นเงินนะคะ เขาจะขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งนะคะ หรือการตอนกิ่งนั่นเอง ก็จะเป็นต้นไม้นะคะที่ปลูกได้ทั้งในบ้านนะคะ แล้วก็สวนกลางแจ้งก็ได้ค่ะ แต่ถ้าปลูกไว้ในบ้านนะคะ ก็ควรที่จะนำต้นนะคะ หรือนำกระถางนะคะ มาวางไว้ที่โดนแสงแดดบ้างค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ใบนั้นร่วงง่ายนั่นเอง เขาจะปลูกโดยได้โดยดินทุกชนิดเลยนะคะ รดน้ำให้เขานะคะ วันเว้นวันก็ได้ค่ะ ไม่ต้องรดบ่อยค่ะ หรือรดน้ำให้เขาเพียงแค่วันละครั้งก็เพียงพอค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลนะคะ ไม้ใบรูปหัวใจสวยๆค่ะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ อยากหาไม้มงคลสวยๆไว้ประดับบ้านนะคะ ต้นสาริกาลิ้นเงินนะคะ หรือหัวใจเศรษฐีนั้นนะคะ ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณผู้ชมได้เลยนะคะ ใบของเขาเนี่ยค่ะ สวยเลยทีเดียวค่ะ คล้ายกับรูปหัวใจเลยนี่ค่ะ นี่ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เขาจะมีผลด้วยนะคะ เวลาที่เขา เอ่อ เริ่มโตจะถึงหน้าที่เขาแบบออกผลเนี่ยนะคะ ผลของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวเล็กๆนะคะ คล้ายๆกับ เอ่อ ต้นสาริกาลิ้นทองเลยนะคะ แต่ว่าผลของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเล็กๆ และเมื่อพอสุกนะคะ เมื่อพอแก่เนี่ยค่ะ จากสีเขียวเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ อมแดง ก็จะมี ผลอยู่เหมือนกันนะคะ จะมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่เขาออกผลเยอะๆเลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ผลนี่ ร่วงไปหมดแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแต่ใบนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาออกผลเยอะๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับต้นสาริกาลิ้นเงินนะคะ หรือหัวใจเศรษฐี เขามีหลายชื่อเลยนะคะ แล้วแต่ ตาม ท้องถิ่นหรือแล้วแต่ตามที่จะเรียกกันเลยค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลนะคะ ที่มีใบที่สวยค่ะ เป็นใบด่างด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไม้มงคลอีกด้วย อันนี้อรัญญาก็ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านค่ะ เป็นไม้ประดับใบสวยๆนะคะ ตั้งประดับตามมุมต่างๆของบ้านนะคะ นี่ก็นำมาใส่กระถางเอาไว้ ช่วงเช้าเนี่ยค่ะ ก็จะมีแสงแดดนะคะ สายๆหน่อยเนี่ยก็จะแสงแดดส่องแล้วนะคะ นี่ก็เหมาะที่จะเป็นต้นไม้ที่ปลูกในบ้านก็ได้นะคะ หรือปลูกสวนกลางแจ้งที่มีแดดก็ได้ค่ะ รูปแบบใบของเขาสวยเลยทีเดียวนะคะ ใครที่แบบชื่นชอบไม้ประดับใบนะคะ อยากจะหาซื้อไม้มงคลสักต้นมาปลูกที่บ้านนะคะ ก็ลองต้นสาริกาลิ้นเงินดูนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่ คุณผู้ชม ได้เลือกกันเลย มีต้นไม้มงคลก็มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ วิธีขยายพันธุ์เขาก็ง่ายๆเลยนะคะ ตอนกิ่งค่ะ นี่นะคะ อาจจะตอนกิ่ง หากิ่งกิ่งแก่กิ่งอ่อนนะคะ นำมา หรือไม่ก็เป็นแบบวิธีการปักชำกิ่งก็ได้ตัดกิ่งนะคะ มาแช่น้ำยาเร่งรากสักหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยนำมาใส่กระถาง ตั้งไว้นะคะ ให้อย่าให้โดนแสงแดดนะคะ รอให้รากงอกก่อนก็ได้ แล้วก็ ค่อยๆรดน้ำต้นให้เขานะคะ เวลาที่จะขยายพันธุ์ต้นไม้นะคะ เพราะว่าต้นพวกนี้ถ้าเกิดแบบอยู่ในที่ร่มเลยเนี่ยเป็นไม้ร่มเลยเนี่ย จะทำให้ใบของเขานั้นร่วงได้ง่ายนะคะ ก็ต้องให้เขาเนี่ยได้รับแสงแดดบ้างนะคะ นี่ค่ะ ไม้ด่างสวยๆ ใบรูปหัวใจเลย นี่ต้นสาริกาลิ้นเงินนะคะ หรือต้นไทรหัวใจเศรษฐีนั่นเอง หรือจะให้กันนะคะ เป็นของขวัญของฝากหรือของชำร่วยในงานมงคลต่างๆก็ได้ หรือแม้แต่งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ งานวันเกิดเป็นต้นค่ะ ก็เป็นความหมายดีๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel ค่ะ เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ